สุดยอดเจ็ตสกีสาย touring ที่ทั่วโลกยอมรับ และเป็นรุ่นท็อปสุดของ Sea-Doo สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพามาเจาะลึกกับเจ้า Sea-Doo GTX 325 Limited โมเดลใหม่ล่าสุดของปี 2025 Limited นะครับจะมาด้วยกัน 2 สีนะครับสำหรับโมเดล 2025 นี้ครับจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ซึ่งตัดทั้งหมดนะครับเป็นเบาะสีขาวทั้งหมดเลยก็มองดู สวยมากๆนะครับสำหรับ 2 สีนี้แล้วแต่คนชอบนั่นเองนะครับ และสำหรับท้องเรือนะครับจะมาแบบเป็นแบบ SG3 ฮนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นท้องนะครับออกแบบมาเพื่อขับขี่ touring โดยเฉพาะนะครับ ท้องเรือเนี่ยเขาจะมีความโมเมนตัมต่ำนะครับทำให้การขับขี่นั้นง่ายนะครับ และจุดด้านท้ายนะครับ จะมาพร้อมกับที่เกี่ยวเชือกแบบใหม่นะครับ ด้านท้ายจะมาพร้อมกับเกี่ยวเชือกแบบนี้นะครับ แพลตฟอร์มท้ายนะครับ มีชุดแบบลิงก์นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้นะครับ มาพร้อมกับบันไดแบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว body นะครับ เบาะนะครับสามารถนั่งได้ 3 คนนะครับ เบาะของเจ้า Limited เนี่ยเขาจะนิ่มเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเบาะที่นั่งสำหรับ 1 คน 2 คน 3 คนนะครับ แล้วก็ชุดคอแฮนด์นะครับก็จะมาแบบใหม่นะครับนี่ แฮนด์ตัวนี้นะครับสามารถปรับระดับได้นะครับ ได้ถึง 3 ระดับนะครับทำให้ feeling ในการขับขี่นะครับ ขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้ว เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าจอขนาด 10 นิ้วเนี่ยที่ต้องบอกว่าว้าวมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ชุด control นะครับ ปุ่มกดมาแบบใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ ชุด control นี่นะครับ มาแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังลำโพงแบบ audio ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับลำโพงเสียงดังมากๆนะผมลอง test แล้วก็คือแบบ เป็นเสียงที่ทำมาดีกว่าปี 2023 นะครับ ที่เก็บโทรศัพท์กันน้ำนะครับ ยังมีมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับที่เก็บโทรศัพท์แบบกันน้ำนะครับ แล้วช่องเสียบ USB นะครับ ตัวนี้เขามีฝาปิดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้มีฝาปิดมาให้แบบนี้แล้วนะครับทำให้กันพวก ไอน้ำเค็มนะครับ หรือว่าเวลาที่มีไอน้ำทะเลนะครับ เข้าไปนะครับส่วนใหญ่จะมีขี้เกลือขึ้นนะครับ เราสามารถปิดฝาของเขาไว้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ ที่ใส่โทรศัพท์นะครับกันน้ำแบบ 100%นะครับนี่กุญแจเขาจะมีมาให้ 1 ดอกนะครับสำหรับโมเดลของปี 2025 นะครับ ซึ่งมีลูกค้าหลายคนสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับ ขนาดนะครับ 91 ลิตรตัวนี้นะครับ ขนาดใหญ่มากๆสำหรับเจ้า Limited นะครับเขาจะมีผ้าคลุมแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ มีผ้าคลุมมาให้นะครับ มีที่ใส่สัมภาระเป็นตะกร้าแบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งจะเหมาะมากๆนะครับ เวลาที่ใส่กระเป๋าสตางค์นะครับ หรือของที่ต้องการเก็บง่ายๆนะครับ เติมน้ำมันนะครับก็จะเติมตรงช่องนี้เลยนะครับ นี้สามารถเติมน้ำมันได้ 70 ลิตรนะครับ และปิดก็ปิดลงไปแบบนี้นะครับสำหรับนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,630 cc นะครับและให้กำลังแรงม้าสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 325 แรงม้า ซึ่งเป็นแรงม้าที่มากที่สุดณตอนนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวเราผมจะลองเปิดเจ้าตัวเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เวลาเปิดเบาะนะครับเขาจะเปิดมาทางด้านท้ายแบบนี้นะครับ ให้กดไป แบบนี้นะครับ เปิดขึ้นนะครับ เบาะสามารถ เป็น2ตอนนะครับ เปิดขึ้นมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เปิดให้ดูก่อนนะครับ เครื่องยนต์จะมาลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีชุดแพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสามารถเปิด service ได้นะครับ นี่จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ กล่องฟิวส์นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้จะระบบระบายความร้อนแบบ closed loop ก็คือมีหม้อน้ำในตัวนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงนะครับ นี้ supercharge ในส่วนของทางด้านท้ายเรือนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว Limited เขาจะมีบันไดมาให้แบบนี้นะครับ Over IBR นะครับ ก็คือ Intelligent Brake and Reverse นั่นเองนะครับ เป็นกระบอกเลี้ยวนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีฝาปิดนะครับ ตัวนี้เป็นรู flushing นะครับเขาก็จะบอกมาว่าการ flushing นะครับ หลังจากที่เล่นน้ำทะเลนะครับ หรือว่าสิ่งสกปรกนะครับ ที่เป็นน้ำเน่าคุณสามารถ flushing ตัวนี้ได้นะครับ สำหรับ sponson GTX นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ GTX เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นมากครับ แต่ sponson ลักษณะของเขาจะเป็น sponson แบบขับขี่แบบ touring ท่องเที่ยวนะครับทำให้การ feeling ของการขับขี่เจ้า GTX เนี่ย control นะครับ การเลี้ยวง่ายมากๆนะครับ สำหรับกุญแจนะครับ ตอนนี้นะครับเขาจะมีมาให้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ปกติจะอยู่ด้านกลางนะครับกุญแจจะอยู่ด้านนี้นะครับ การปรับคอนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ สามารถปรับความหนืดนะครับ ในการขับขี่ได้นะครับผ่านระดับทำให้เหมือนการสะบัดรถมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือความละเอียดของเจ้า Sea-Doo นะครับ ปุ่มกดมาแบบใหม่นะครับ ระบบ VDS นะครับ มาให้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่ม Start Stop คือตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ปรับเสียงนะครับ นอกจากนั้นจะมี Cruise Control มาให้นะครับ ซึ่งมีการปรับที่ง่ายมากๆเลยนะครับ มาดูหน้าจอกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว GTX ตัวนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมานี่เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ เขาจะเอาขึ้นมาเป็น โลโก้ Sea-Doo อย่างนี้ พอขึ้นมาตอนแรกนะครับ ให้เรา confirm เข้าไปก่อนนะครับ จะจิ้มที่หน้าจอก็ได้ หรือจะกดที่โอเคตรงนี้ก็ได้นะครับ มาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ระบบ VDS ก่อนเลยปุ่มนี้นะครับ เขาจะบอกปรับระดับนะครับว่า โอเค VDS นะครับ อยู่ที่ระดับ ไหนนะครับ นี่ก็คือช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ฟังก์ชันนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ปรับที่ตัวนี้นะครับ กดขึ้นลงที่ตัวนี้ กดเข้ามานะครับ เราต้องการปรับสปอร์ตนะครับ เวลา ปรับ normal นะครับ eco นะครับ ตัว normal เนี่ยก็เหมือนว่าปรับขึ้นมานะครับ ว่าขับขี่แบบ touring นั่นเองนะครับ รอบเครื่องยนต์เนี่ยก็จะอยู่ระดับปานกลางนะครับ ปรับในเรื่องของเกจนะครับ หน้าจอเราเข้าไปดูนะครับ นี่คือเกจหน้าจอเขาจะบอกในเรื่องของความเร็วนะครับ ชั่วโมงการใช้งานเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ สามารถนะครับตอนนี้เช็คน้ำมันเต็มถังได้นะครับ ในเรื่องของเข็มทิศเขาก็จะบอกลักษณะประมาณนี้ครับระบบเกียร์ตรงนี้ จะบอกว่าเราเจ็ตสกีเนี่ยจะมี F นะครับ forward เดินหน้านะครับ เกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ถอย ลักษณะประมาณนี้นะครับบอกชั่วโมงการใช้งานนะครับ ความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บอกเข็มทิศมาให้แบบนี้เลยนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับ ระบบ PTS ปรับขึ้นมาประมาณนี้ได้เลยนะครับ น้ำมันนะครับ เติมเต็มถังนะครับ แล้วก็จะบอกในส่วนของแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ กดมาที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าคุณจะกดที่นี่ก็ได้ ในเรื่องของเพลงต่างๆนะครับ setting ต่างๆ กดเข้าไปดูนะครับ เปิดบลูทูธนะครับ Connect นะครับ จะบอกของทิศ A ทิศ B อะไรอย่างนี้บอกได้หมดนะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ นี่จะบอกลักษณะประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ ระบบ PTS ก็สามารถกดได้จากหน้าจอแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานนะครับ Display นะครับ สามารถปรับมาเป็นปรับ auto นะครับ เวลาที่เราปรับ auto เวลาที่เราออกแสงสว่างเขาจะปรับเป็นสีขาว พอมืดหน่อยเขาจะเป็นสีเป็นสีสันขึ้นมาเลยนะครับ ต่อบลูทูธต่างๆนะครับ มีรายละเอียดตรงนี้บอกหมดนะครับ คุณสามารถกดได้จากตรงนี้นะครับ ระบบ IDF เนี่ยเขาจะไม่ได้มีมาให้ที่ปุ่มนี้แล้วนะ เขาจะย้ายไปอยู่ที่หน้าจอ เวลาที่คุณใช้คุณสามารถกด ที่หน้าจอได้เลยนะครับสำหรับ IDF นี่นะครับ ก็จะมีขึ้นมาให้อุณหภูมินะครับ เพลงเวลาต่างๆนะครับ ต่อบลูทูธนะครับ มีบอกมาให้หมดเลยเห็นไหมครับ ทุกอย่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอีกนะว่าการใช้งานหน้าจอแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็จะให้มาดูคร่าวๆก่อนว่า หน้าจอของเจ้า GTX 300 Limited เนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่นๆแบบไหนนะครับ สามารถกดเข้าไปเล่นได้นะ มีครบหมดนะครับ ประมาณนี้ Navigator นี่ Navigator คุณสามารถนะครับโหลดนะครับเขาให้เชื่อมต่อนะครับแอป BRP Go นะฮะ เพื่อให้แบบละเอียดมากขึ้นนะครับ จะเชื่อมต่อไปอย่างนี้เลยนะครับ มีลูกเล่นเยอะมากนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนปุ่มนะครับ ปุ่มด้านขวามือเนี่ยผมมีอะไรบ้างปรับลดเสียงนะครับ Cruise Control นะครับ สามารถปรับความเร็วได้จากตรงนี้ขึ้นลงได้จากตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ และนี่คือความว้าวนะครับของเจ้าหน้าจอ 10 นิ้วทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ และทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิวเจ้า Sea-Doo GTX 325 Limited นะครับโมเดลปี 2025 นั่นเองนะครับ ความเจ๋งของเจ้าเจ็ตสกีนะครับที่ออกแบบมาเพื่อขับขี่ touring โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งนักขับขี่ทั่วโลกยอมรับว่านี่คือที่สุดของเจ็ตสกีสาย touring นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบขับขี่ท่องเที่ยวนะครับ และเน้นในเรื่องของความแรงครับ ต้องไม่พลาดกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพามารีวิวเจ็ตสกีรุ่นอะไรอีกก็อย่าลืมฝากติดตามมาด้วยนะครับ